ไอบ่
โอเค
มันฮ้อนบ่คือมาลอยเล่นน้ำ เฮมาดา
แม่บอกอีก
ปาด
นี่
ไปซื้อยังเกาะ
ตื้อน้ำกับตื้อของเล่นเอามา
อะ
ตื้อน้ำกับตื้อของเล่น
ไปไปนะ สิไปซื้อน้ำแต่ไปซื้อร้านใด
เออย่างหน้าเต่า มันไม่ของเล่นด้วยเจ๊
มันมีของเล่นอยู่แต่
ยักขวบแล้วน้องตั้ม บ้านแม่ปลา
อะไรครับ
น้ำ
กินน้ำแน่แบ่งแน่แบ่งแน่กินน้ำกินน้ำ กินน้ำแน่กินน้ำแน่เอาอย่าแล่นหนีไหม อย่าแล่นหนีกินน้ำแน่ กินน้ำแน่ กินน้ำแน่เอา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  เจอแล้วเจอแล้วน้องมาดาแอบพ่อมาเล่นน้ำอีกแล้ว เอาน้ำเย็นให้พ่อกินมีน้ำแตงโมไหม มีไหม ไหนน้ำแตงโมเนี่ย โอ้ย น้ำเอียงเนี่ย มาพี่มาพี่ มันสิแตกเด้ ถือไป ถือไปหน้าบ้านไป ถือดีๆมันจะแตก
แม่พูดกับแม่ เสียใจไง
เอาเอาตกแตกซะเนาะ ไป ไหน
เกลือ
ให้พ่อกินเหรอ
ใส่เกลือกัน
กินด้วยกันกินด้วยกัน เอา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 มันสีขาดมันสีขาดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดมันสีขาดอย่าเฮ็ดเอานั่นขาดแล้ว บอกว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันขาดแล้ว เอาไม่กินแล้ว ขาดจนได้ เสียดนี่ยัง
สิแตก
มันสิแตกได้น่ะ เอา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 มันสิแตก
เอาไปซื้อได้เนาะ
โบพาไปซื้ออีกเด้มันสิแตกไหม เอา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 ปูตีแค่เอาเอาเอาอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันสิแตก มาด่าแน่แตกแล้ว แตกซ้ำ อ่า กินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่ แซ่บบ่
บ่อาบน้ำให้แน่บ่อาบน้ำให้แน่บ่
เป็นหยัง
เรียบ
เผ็ดบ่
เป็ด
เผ็ดแห้งบ่
ไปเห็น
เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน น้ำเย็นบ่ เอาเอาอย่าอย่าทุบอย่าทุบ
มีน้ำแกง
อย่าทุบมันสิแตก
มีน้ำแกง
น้ำแข็งอิหยัง บ่กิน
อาเดี๋ยวบ่กิน
ขี้เดียด
กินกิน กินให้เยอะๆ
บ่กินบ่กิน เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
น้ำเย็นนะเด็ดเด้ไว้น้ำเย็นแต่ได้
จะเอาน้ำเย็นให้พ่อกินใช่ไหม
น้ำแกงน้ำแกงน้ำแกงให้เจ๊
ปูปูปูมันลอยเล่นน้ำแล้วเข้ามาเข้ามาฝนมันตกเนี่ย เห็นมั้ยเนี่ยฝนมันตกเนี่ย เข้ามาเอา เปียกแล้วบ้านเนี่ย ปูปูมันลอยเล่นน้ำแล้วเอาแซมาตีมันแน่